ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม gta sa นะครับ วันนี้จะมาสอนทำวงแหวนไฟครับผม เข้าใจนะนะ เออ โอเค วงวงแหวนไฟก็ทำง่ายๆนะครับ วงแหวนไฟใน จี ที เอ นะครับ โอเคครับ ขอลง mod ใหม่ก่อนนะครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับ เนี่ยวงแหวนไฟก็ง่ายๆนะครับ โอเคครับ เราจะสอนเลยนะครับ ไปดู เอ็ม เอส นะครับ ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ สุดยอดใช่ไหม ต้องขอจบคลิปกันเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ